เออ
อ่ามาเร็วเกินหรือเปล่าครับผม
ครับ
อันอันนี้ยังยังไม่เข้าเดือนธันวาเลยครับผม
โอเค ฮะอ๋อ คืออย่างนี้นะฮะ อ๋อล่วงหน้าครับล่วงหน้าล่วงหน้า
อ๋อล่วงหน้านะครับผม
โอเค คืออย่างนี้นะครับ มันทำให้ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงเอาเอาเรื่องผีจริงๆนะ
นึก นึกย้อนไปนะครับ
ไม่ไม่ใช่เอาเรื่องแบบแต่งขึ้นนะครับ
อ่าผมเริ่มเล่าเลยนะตรงนี้เลยนะ
เรื่องผีจริงนะครับผม
มันทำให้ผมนึกย้อนไป
อือฮึ
ถึงปีใหม่ปีก่อนครับ
ครับ
อืม ตอนนั้นกลับไปเยี่ยมยายที่ต่างจังหวัดครับแล้วก็คุณยายก็อยู่คนเดียวครับ ตาเพิ่งเสียไปสองปีก่อน ถึงบ้านตอนดึกนะครับณเวลาประมาณเที่ยงคืนสิบห้านาทีผมจำได้ ผมเห็นยายผมนั่งไหว้พระอยู่คนเดียวครับแล้วก็ ด้วยความเหนื่อยล้าของผมเนี่ยตอนนั้น ก็เห็นเก้าอี้ ข้างๆไอ้ตู้พระอะครับ
อืม
แล้วก็ตัดสินใจกำลังจะนั่ง ยายแม่งก็ตะโกนขึ้นมาดังๆเลยขณะที่หลับตาว่า
เดี๋ยวนิดนึงนิดนึงครับมาขึ้นมาเล่านี้อย่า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 ด่ายายครับผม
หยุด หยุด เนี่ย เสียงยายแบบพูดด้วยน้ำเสียงที่แบบ ตกใจอะครับ เออแล้วผมก็ถามยายว่า ทำไมล่ะยาย เออผมก็ไม่เข้าใจว่าเก้าอี้ตัวนั้นมันก็ดูธรรมดาเป็นแค่ไม้เก่าๆมีรอยแตกตรงกะไอ้ตรงขาครับ
อืม
แล้วก็ยายก็เงียบไปสักครู่แล้วก็พูดเบาๆว่าที่นั่น เขานั่งอยู่ก่อนแล้ว
อืม
ผมหัวเราะเบาๆด้วยความที่เป็นเด็ก ไอทีครับแล้วก็
ครับ
ก็ถามยายว่า ตานั่งตรงนั้นเหรอ ยายก็ไม่ได้ตอบแค่พนักเอ่อพพยักหน้าเบาๆแล้วก็ เดินเข้าครัวไปทำอาหาร
ครับ
อีกวันต่อมาครับ คืนนั้นฝนตกหนักผมออกจากห้องมานั่งเล่น TikTok
อืม
ก็ดูคลิปไปเรื่อยแล้วก็ด้วยความสงสัยผมก็เลย ลองไปนั่งเก้าอี้ตัวนั้นครับ
ครับ
ผมก็ตัดสินใจ นั่งลง ช้าๆทันใดนั้นครับ เหมือนมีอะไรที่แบบ มีความทิ่มแทงเราอยู่มันมันรู้สึกร้อนรุ่มไปทั่วร่างกาย feel แบบ นั่งเก้าอี้ตัวนั้นแล้วไปนั่งเก้าอี้ตัวอื่นก็รู้สึก feel เดียวกันเลยครับพี่
อืม
แล้วก็ หลังจากนั้นหนึ่งเดือนครับ
ครับ
หลังจากนั้นหนึ่งเดือน ผมก็ได้ตัดสินใจไปหาหมอ ผมก็เล่าเรื่องที่เพิ่งเจอ ให้ฟังสรุปผลการตรวจร่างกายออกมาช็อกมากครับ
อืม ครับ
หมอบอกไม่ได้เป็นที่เก้าอี้ คุณเป็นริดสีดวงครับผม
<laughs> แล้วมันแตกไหมครับผม ตอนนั่งกระแทกแรงไหมครับ <laughs> คุณครับผมนี่ใช่คุณ ซี อี โอ เมื่อกี้ป่ะครับผมคนเดียวกันป่ะครับ ผมผม เดี๋ยวจะมีเรื่องฤทธิ์สีดวงผ่านไปแล้วนะครับผมเรื่องต่อไปอาจจะเป็นเรื่องของไส้ติ่งนะครับผม ผีฤทธิ์สีดวงผ่านไปแล้วครับเรื่องผีต่อไปจะผีไส้ติ่งครับผม เอาขึ้นมาเลยครับคุณครับผม สวัสดีคุณอันอัน คุณสีฟูล
แล้วมีผี ผีฝีมะม่วงมีไหมครับฝีมะม่วง
แต่ เออ ไอ้เม็ดเม็ดที่มันตุยตุยออกมานี่ หมออาจจะวินิจฉัยผิดก็ได้นะครับเขาอาจจะเอา <laughs> เอาข้อมูลจากคนอื่นมาบอกคุณก็ได้นะครับผมก็อาจจะขับจำคนผิดนะครับผม นะครับ คนที่เป็นฤทธิ์สีดวงอาจจะเป็น คนไข้ก่อนหน้าก็ได้นะครับหมออาจจะนอนน้อยครับผมนอนน้อย คุณนี่อาจจะเป็นเป็นโรคอะไรดี พี่พี่เอนอกจากมีไส้ติ่งแล้วที่ร้อนร้อนบุบบุบป๊าบเหมือนอะไรโดนทิ่มแทงนี่มีอะไรอีก
หูดหงอนไก่อะไรเงี้ย
<laughs>
ไส้เลื่อนนะ
แต่ฟังไม่รู้เรื่องเมื่อกี้เนี้ย
ครับเป็นเป็นเรื่องผีตลกครับผม ผีฤทธิ์สีดวงทเวลครับผม อ่ะคุยเรื่องเฮียปาล์มต่อครับผม